สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel Bloodclown Gaming ขอบตาดำนะครับ มาเดี๋ยวนี้ผมจะอธิบาย มาทำคลิปเกี่ยวกับวิชา วิชานี้ ม้าไฟกับ เตะพายุ ค้างมานานละ อันนี้นะครับ เตะพายุอันนี้ ก็ม้าไฟ อยู่ไหนวะ อันนี้มั้ง นี่อันนี้นะครับ ก็วิธีคือต้องเอาจากบอสนะครับ ทั้ง บอสตัวนี้ ขนพลอัศวินนะครับ แล้วก็ เตะพายุทรายจะเป็นตัวนี้นะครับ จริงๆมันจะมีบอกนะว่าเราสำเร็จแล้วกี่เปอร์เซ็นต์เอาผมสามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม มันรอบละสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง ไปถึงกดกันบอสนะ มันจะต้องกดกันท่าแดงบอสอะ
战鼓已响，北伐的时机该到了。
แป๊บนะแป๊บนะทุกคน
这不伤。
ทุกคนเห็นปะตรงเนี้ย มีรูปตาใช่ไหมครับ อันนี้คือความสำเร็จในการการวิชาบอสนะ ต้องรอท่าแดงนะครับ จริงๆ ถ้าใครไม่รีบก็ ทำทีละนิดก็ได้ แต่ พอเก็บแล้วรอบนั้นห้ามตายนะ ไม่ใช่ท่าแดง
看这儿，兄弟，
ตายก่อนวันนี้
我要打十个。
ท่าแดงหน่อยท่าแดงหน่อย นี่นี่ท่าแดง ปึ๊บ ทุกคนสังเกตที่ตาเห็นปะจะขึ้นมาจะเป็นสี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ กันด้วยสองท่านะ ไม่ใช่ท่าท่านี้ท่าเดียว แต่ว่าถ้าถ้าถ้าของเฟสสองอ่ะ ที่เป็นม้าพุ่งมา อันนั้นกันไม่ได้นะครับ จริงๆ ถ้า ถ้าใครนี่เก่งๆ ก็ ถ้าใครอยากได้รอบเดียวผ่านก็ ไม่ต้องรีบจะจบเฟสหนึ่งก็ได้ อยู่เฟสหนึ่งกันง่ายกว่า เพียงแต่แบบมันจะใช้ท่าแดงก็นี่นานอยู่ เฮ้ย ลุกดิ อันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเก็บนะ เคยลองแล้วไม่ได้จริง อืม มาอีกละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว อุ้ย
敲山震虎。
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่กันไม่ได้ คืออะไรก่อน เอาติดบั๊กติดบั๊กติดบั๊ก อืมตายใหม่แกะสองรอบเลย ถ้าแดงจะมาเนี่ย มาทีมาช้าก็เลยผมก็เลยแบบ เข้ามาสู้เรื่อยๆฝึกไปด้วยในตัว ฝึก parry ฝึก parry อืมกันมีโอ้ย ใช่ละไม่ใช่ละอันนี้ มาแล้วมาแล้ว นี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
我要打实的。
ว้าโดนรัว
真不信。
อยู่ดีก็กันไม่ได้เฉย ขออีกสักรอบได้ไหมเดี๋ยวรอบหน้าจะได้ทีเดียวผ่าน ทีเดียวให้ครบเลย แหมมาได้สมพรปาก หกสิบแล้ว
看这儿，兄弟。
ผมไม่เก็บนะครับเพราะตัวนี้มันไม่ใช่เซตที่ผมต้องการ เพราะงั้นออกก่อน เอ่อ ต้องชนะให้ได้นะหลังจาก กดกันไปแล้วอ่ะ ต้องให้ผ่านนะครับ นี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ผ่านถ้าสมมติเก็บไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ไม่ผ่านมันก็จะรีเซ็ต ก็เหลือมัน เราไม่ผ่านอ่ะ <coughs> แบบหนึ่งเสียงครับ มันก็จะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับเพราะงั้นเก็บได้กี่เปอร์เซ็นต์ ต้องผ่านด่านนั้นนะ ต่อมา บอสนักบวช ของตัวเมื่อกี้เก็บท่าแดงใช่ไหม ตัวนี้เก็บ ตัวนี้เรายากหน่อยต้องเก็บเฟสสองเท่านั้น เฟสหนึ่งกับสามไม่มี แล้วแถมเป็นบอสที่แบบ โหดด้วย
月不伤。
ผมจะรีบไปเฟสสองนะครับ
当心下三路。
น่าจะได้แล้วมั้ง แล้วที่ผมบอกยากเพราะว่า บอสมัน มันในนี่ด้วยอ่ะ กันยากด้วยอ่ะ เซ็งบอสตัวนี้ตรงมันโหลดฉากนานนี่แหละ ผมไม่มั่นใจเลยจะผ่านตัวเนี้ย ในท่านี้นะครับที่ต้องเก็บ กดกันอย่างยาก ดีกว่ารอบสู้บอสหน่อยเพราะว่ามัน ฟื้นพลังได้ ว่ะ เอสู้สักพักเดียวลืมไปแล้วมั้ง โอ้ยกดไม่ติดเลย กดไม่ติดเลย เดี๋ยวยุทธไซหน่อยเพื่อน พายุทรายหน่อย ไม่พายุทรายเลยอะ พายุทรายหน่อยครับ โอ้ยเสียงแหบ <laughs> โอ้โหพายุทรายมาเลย มันตอนเผลอซะด้วย อ่ะขอสักรอบแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องแปลกใจทุกคน ยากอย่างนี้เลยตัวเนี้ย ถ้าใครเล่นโหมดธรรมดา normal น่าจะมีระบบช่วยเพราะงั้นน่าจะไม่ยาก อย่างผมหมดเลือดไง ไม่มีช่วยตัวช่วยอ่ะต้องกดกันเอง นี่ได้มาแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันมันรอบละห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ กันกี่ กันสี่ครั้งก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเตะสี่ครั้งใช่ไหมอืม อาจจะไวหน่อย เพราะว่าตัวนี้บางทีก็ใช้บ่อย มารัวๆเลย โอ้โห มาตอนนี้นี่ มาตอนเกจจะหมด มามา โอ้ <coughs> ยังดีว่าเกมมันใจดี ไม่ต้องเก็บรอบเดียวผมถ้าให้เก็บรอบเดียวนี่ผมว่า ทรมานนะเผลอๆบางคนจะไม่ได้ด้วย อีกแก <laughs> ทำไมมันชอบมาตอน หลอดเลือดจะหมด เฟสนี้ไม่มีเก็บไม่ได้นะเพราะงั้น ถ้าเป็นโหมด ถ้าเป็นตอนสู้ใหม่บอสใหม่ๆนี่ เฮ้ยผมเสียวอะเสียวว่าจะไม่ผ่าน โอ้โห บอกเลยผมพลาดเฟสนี้บ่อยมาก ตอนสู้กับบอสอะ ตายเพราะท่านี้บ่อย แลก damage ไปเลยกัน แต่เห็นป่ะเฟสนี้ไม่มีดวงตาขึ้นแล้วผมเก็บไม่ได้ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวสอนเทคนิคสู้เฟสนี้ ข้าง <coughs> ล่างนี้ด้วยเลยกัน ต้องรอบอสตัวจริงปรากฏนะครับ นี่ แล้วก็กด parry ไปนะครับพวกนี้ก็หลบหลบไป นี่ก็ parry ก็ได้ นี่เพอเพอ parry บอสตัวจริงได้แล้วอะร่างจะหายไปทีละร่างนะครับ มันยากตรงนี้แหละ บอสตัวเนี้ย จะไม่หายนะถ้าเรากด parry ไม่ได้ นี่ พอกดได้แล้วจะอันนี้ แล้วบางทีอ่ะเรากด parry อ่ะ มันชอบมาพร้อมกับมันก็ชอบไปกด parry ร่างปลอมไหม เพราะผมพยายามอยู่ห่างร่างปลอมไง โอเค
山正武。
แล้วทุกคนลองคิดดิไอตอนสู้บอสที่ไม่ใช่แบบเนี้ย ที่เป็นตอนมันเพิ่งเจอบอสเลยอะ ตัวทีเดียวดับอะ ใช้บ่อยนะเราขอขอให้ใช้ร่างนี้ด้วยดิอยากแยกร่างบ้างอะ <laughs> แล้วตอน ไอตอน สู้บอสรอบแรก โดนดอกละหมื่นไม่ว่าตัวไหนก็หมื่นหนึ่ง ฟื้นเลือดได้ก็ได้ทีละสิบเปอร์เซ็นต์ โดน debuff ไอ้นั่นไงไอ้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะห้ามฮิวอ่ะ ฟื้นทีละสองสามร้อยสองสามร้อย จะตายแต่ละมั้ง
红尘诸相，
นี่ ก่อนตายยังอุตส่าห์ใช้อีกนะ
真有熟假。
อยู่ในร่างจริง โอ้โหเห็นป่ะ มันไปโดนร่างปลอมร่างจริงไม่โดน เออระวังด้วยนะบางทีชอบไปโผล่หลังร่างจริงอ่ะ ไม่ใช่โผล่ด้านหน้าอย่างเดียวผมเลยหันชอบหันด้านข้าง เผื่อจะร่างจริงโผล่ด้านหลัง
发性空，
อ้าวไฟผ่าน
当作涅槃。
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้เล่นเซตนี้ครับ รู้สึกเซตนี้มันจะเป็น มันจะแบ่งเป็นเกาะ ของของบอสตัวนี้คือเกาะของ สามเซตแรกอะ เดี๋ยวนะพอก่อน เอา เรายังไง นี่ไม่ให้ออกอ่ะ เห็นป่ะครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละก็ถือว่าเร็วกว่าบอสขุนพลเพราะว่าทรายมันเต็มรัวๆไง ใช่ไหมของของบอสขุนพลกว่ามันจะใช้ท่าแดงนี่นานอยู่ เมื่ออ่านเลยอ่านต้องหลายรอบแต่ตัวเนี้ยถ้าผมกดกันได้ตั้งแต่แรกอะ ผมว่าน่าจะผ่านแล้วล่ะ น่าจะรอบเดียวผ่านเลยแหละ โอเค เดี๋ยวนี้ผมขอ จบตรงนี้ก่อนแล้วกัน ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามได้นะครับวันนี้ขอไปก่อนครับ ไปแล้ว